เรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่แล้ว ทุกคนรู้ไหมตอนนี้ YouTube เปลี่ยนไป YouTube เป็นอะไรก็ไม่รู้อะเวลาเรากดอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่ยอมแจ้งเตือนให้กับคนที่กด Subscribe เราอะปกติเวลาที่เราลงคลิปตอนใหม่ๆเนี่ย ก็จะแจ้งไปยังผู้ที่กด Subscribe เราหรือติดตามเราใช่ไหมคะ แต่ว่ามันหายไปจากหน้าแรกของวิดีโอ YouTube ตอนแรกเราก็คิดไปเองว่า เอหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาทำไมยอดวิวน้อยจังเลยแฮะ ปกติเนี่ยก็จะมีคนดูมากกว่านี้นะ เพราะว่าเราจะเช็คดูอยู่ตลอดนะ ทั้งคอมเมนต์ในคลิปแล้วก็ทั้งยอดวิวนะคะต่างๆ นานาเนาะ ก็แอบน้อยใจว่าทำผลงานไม่ดีหรือเปล่า ทำไมคนดูหายไปล่ะ แล้วก็มีน้องหลายๆคนเนี่ยถามถึงตอนใหม่ๆนะคะว่าเมื่อไหร่พี่ลินจะลง The Sims ตอนใหม่คะ จริงๆ พี่ลินก็ลงนะ แต่ว่ามันไม่แจ้งเตือนไปให้น้องๆอะ่ะ คือปกติเนี่ยมันจะขึ้นเป็นวิดีโอแนะนำหน้าแรกอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามันหายไปค่ะ คือถ้าใครอยากดูคลิปพี่ลินเนี่ย จะต้องกดค้นหาแล้วก็กดชื่อ rindere chan หรือไม่ก็เข้าไปการติดตามของเราว่าเราติดตาม channel ไหนบ้าง แล้วใครจะไปกดแบบนั้นล่ะ อยากได้ YouTube แบบเดิมคืนมา เพราะว่าหลายๆ คนเนี่ยก็พลาดตอนใหม่ๆ อย่างเช่น The Sims 3 Cinderella เนี่ย ตอนนี้นะคะเล่นจบแล้วเนาะ แต่ว่าพอย้อนกลับไปดูเนี่ย อ้าวทำไมตอนสุดท้ายเนี่ย ยอดวิวเหลือแค่ 50,000 เอง แล้วคนไม่ดูตอนสุดท้ายกันเหรอ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าคนไม่ดู แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าลงตอนสุดท้ายไปแล้ว ซึ่งเดี๋ยวจะทำตอนจบออกมานะคะ แต่ว่าขอเวลาทำหน่อยเนาะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิป The Sims เนี่ย ก็ให้กดกระดิ่งนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย YouTube เนี่ยจะมีกระดิ่งเข้ามาเพื่อที่จะสามารถกดแล้วแจ้งเตือนเรานะคะ ว่าพี่รินได้ลงคลิปใหม่แล้วอะไรทำนองนี้นะคะ ยังไงใครที่ดูคลิปนี้จนมาถึงตอนนี้นะคะ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ